สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่นันจะมาแนะนำวิธีชงโปรตีนนะคะ นูเจนนะคะรสชาเขียวนะคะหนึ่งซองนี่ให้สารอาหารครบห้าหมวดหมู่เลยนะคะ แล้วก็มีใยอาหารด้วย มีโปรตีน มีแคลเซียม มีวิตามินรวมนะคะหนึ่งซองนี่ให้พลังงานหนึ่งร้อยสิบแคลอรี่นะคะน้อง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่นันจะมาแนะนำวิธีในการทานนะคะ
ค่ะ
ค่ะวิธีการทานง่ายๆเลยนะคะ เราก็เทน้ำค่ะ น้ำปกติเนี่ยนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ น้ำดื่มปกติเลย เทประมาณค่อนแก้วนะคะค่ะ แล้วเราก็เท ยูมีนิวเจนรสชาเขียวของเรานะคะ ลงไปในแก้วเช็คเลยนะคะ แก้วชงค่ะ วิธีเลยนะ ค่ะ ชงเข้าไป เทเข้าไปเลยเนี่ยค่ะ ชงโปรตีน รสชาเขียว โอเค เทหมดซองเลยนะคะ ตัวนี้จะให้พลังงาน หนึ่งร้อยสิบ แคลอรี่นะคะ ไม่มีไขมันทรานส์ แคลอรี่ต่ำนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็เช็ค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  อ่า ง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียว
ค่ะ
โอเค พอเช็คแล้วเดี๋ยวจะให้น้องปิยวันทานนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมีหลอด เดี๋ยวมีหลอด เดี๋ยวมีหลอดให้ให้ทาน ให้น้องชิมนะคะ เขย่าเขย่าง่ายๆค่ะ นะ โอเค ทานง่ายเลย เราจะแท เราจะทานทดแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะ ถ้าที่ ถ้าท่านที่ต้องการจะลดน้ำหนักนะคะ เราทานยูมีรสชาเขียวเนี่ยค่ะ แทนเป็นช่วงบ่ายๆ หรือว่าช่วงเย็น เราลดอาหารมื้อเย็น แล้วเราก็ทานนูเจนรสชาเขียวแทนมื้อเย็นได้เลยนะคะ สามารถทดแทนอาหารได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้น้องชิมนะคะว่าเป็นยังไง ชิมได้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมทาน
ไม่หวานค่ะ
ทานหมดเลย ทานหมดเลย ให้น้องทาน
ค่ะ กลมกล่อมนะคะ รสชาเขียว
รสชาเขียว อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ <chuckles>
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมค่ะ
อ่ะ